ครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะเรื่องของการยกระดับประเทศไทยเป็นศูนย์กลางการบินของภูมิภาคก็เป็นอีกหนึ่งเป้าหมายสำคัญของรัฐบาลนะคะทางนั้นก็ขอเชิญชวนคุณผู้ชมค่ะร่วมรับชมการแถลงนโยบายแผนพัฒนาการเป็นศูนย์กลางการบินการขนส่งของภูมิภาค วันศุกร์ที่ 1 มีนาคมนี้นะคะ ที่ถ้าเราย้อนไปเมื่อวันที่ 22 กุมภาพันธ์เนี่ยท่านนายกรัฐมนตรีได้มีการประกาศวิสัยทัศน์ประเทศไทย 8 เรื่อง และหนึ่งในนั้นคือการยกระดับประเทศไทยเป็นศูนย์กลางการบินหรือ Aviation Hub นะคะที่ใหญ่ที่สุดในโลกแห่งหนึ่งภายใน
ครับ
4 ปีข้างหน้า
อืม
ด้วยความเชื่อมั่นว่าภูมิศาสตร์ของไทยไม่เป็นรองใครในภูมิภาค สนามบินมีความทันสมัย อย่างที่เราเห็นคือท่าอากาศยานสุวรรณภูมิค่ะที่สามารถเป็นจุดศูนย์กลางในการกระจายผู้โดยสารไปยังประเทศต่างๆ รวมถึงจุดแข็งอย่างเช่นอาหารเราบอกไปนะคะก็มีทั้งเมื่อวานส้มตำก็มีนะคะ
อืม อืม
หรือว่าจะเป็นต้มยำกุ้ง
อืม
ครับ
ก็แต่ละอย่างเนี้ยเรียกว่าเป็นอาหารที่ขึ้นชื่อได้รับมรดกทางภูมิปัญญาของไทยนะคะ
ค่ะ
นอกจากนั้นเนี่ยก็ยังมีเรื่องของที่พักแต่ละที่เนี่ยก็มีความสวยงาม
อืม
โรงพยาบาล สถานที่ท่องเที่ยวนะคะ เมืองศรีเทพนี่ก็ได้รับล่าสุดมานะคะ
ที่เพชรบูรณ์ใช่ไหม
ถูกต้องค่ะ และที่สามารถดึงดูดผู้คนจากทั่วโลกให้มาท่องเที่ยวที่ประเทศไทยได้
ครับ
พร้อมประกาศจะนำเสนอแผนการพัฒนาระบบการบิน เพื่อให้เห็นว่าประเทศไทยจะก้าวไปสู่การเป็น Aviation Hub ได้อย่างไรนะคะ ก็ขอเชิญชวนคุณผู้ชมค่ะ รับชมการถ่ายทอดสดแถลงนโยบายแผนพัฒนาการเป็นศูนย์กลางการบินการขนส่งของภูมิภาค Aviation Hub ในวันศุกร์ที่ 1 มีนาคมนี้นะคะ เวลา 9 โมงครึ่งเป็นต้นไป
ครับ
ก็ถ่ายทอดสดจากตึกสันติไมตรีทำเนียบรัฐบาล รับชมได้ทางไหนบ้างคะ มีทางดิจิตอลทีวีช่อง 2 ที่รับชมอยู่ทางตอนนี้นะคะ NBT2HD หรือจะเป็นทางออนไลน์
ครับ
Facebook Live Live NBT2HD ก็ได้เช่นกัน รวมถึง YouTube Live NBT2HD ก็ได้เช่นกันค่ะ เรามีคลิปตัวอย่างบางส่วนบางตอนมาให้ชมกันด้วยนะคะ ไปรับชมกันค่ะ
จากดอนเมืองสู่สุวรรณภูมิ วันนี้เราพร้อมแล้วกับศูนย์กลางการบินอันดับหนึ่งของภูมิภาค พบกัน 1 มีนาคม 2567 เวลา 9:30 น.
ก็ติดตามได้ในวันพรุ่งนี้
ใช่ครับ
ค่ะ
ดูกันว่าหนทางที่จะไปสู่การเป็นศูนย์กลางของการบินในภูมิภาคมันจะเป็นยังไงนะ
อ่า
ค่ะ
คะนายกวางแผนไว้แบบไหนเหมือนในอีกหลาย ๆ เรื่อง เชื่อว่าหลังจากนี้น่าจะมีอีกหลาย ๆ เรื่องที่ท่านนายกน่าจะออกมาพูดต่อ เพราะว่าเป้าหมายที่วางเอาไว้มันคือ
ใช่
8 ด้านเนาะ
แปด
ค่ะ
วิสัยทัศน์ที่ประกาศเอาไว้เพราะฉะนั้นก็ติดตามกันนะคะพรุ่งนี้หลังจากจบข่าวเราแล้วไปสักพักนึงเนี่ย
วิสัยทัศน์ อืม
9:30 ก็มา
อืม
ค่ะ
ติดตามกันต่ออ่ะ